พกก็เฟี้ยวได้พกก็เฟี้ยว มาดิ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  มาดิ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 
But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, any time, you gotta know for you.
สวัสดีครับผม เอ็ม เอ แล้วนะฮะ มามาพบผมในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาเล่นคนเดียวอีกแล้วนะฮะ มาดูกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ หาเพื่อนมาเพื่อน เรามาย่อย่อกันมาย่อย่อย่อ ย่อเปล่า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  ย่อหรือเปล่าย่อเปล่าย่อเปล่า มาย่อไม่ย่อไม่ย่อไม่เจ็บ อืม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 ซ้อมซ้อมปุ๊บ หนีกว่า นอนปึ๊บ ชึบแชบแชบแชบ ชึบชึบชึบมอมอ ถึงเวลาโดดร่ม คนเสียเลยเครื่องบินเนี่ย เอาเอ้ยก็ก็อย่าไปได้ ไม่ลงเว้ยคนเยอะเหลือเกิน หาที่ลงมันดีๆกว่าเว้ย ลงเมืองนี้ก็ได้ อืม อืม บ้านหลังนี้กันเลย หลังคาพอดีเป๊ะ รีบหาปืนไว้ คิดเคมาแรกได้สไนเลยเว้ย ของจริงว่ะดีดีดี ลูกสองกระสุนลูกสองไม่เอาเว้ย พก ก็ติดติดพกสวยงาม เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอใครไม่รู้อะเฮ้ยที่ไหนวะ ไอ้สัสกดผิด ไอ้เหี้ยไอ้สัสไปไหนแม่เย็ด อืมอืมไอ้สัสชิบหายมารู้แล้ว โถ่เอ้ยอะไรวะ ไอ้ที่เอากูเนี่ยมองก่อนมองก่อน เกาะเรื่องหนึ่งเว้ย กระสุนโม่เฮ้ยไม่ใช่ กล่องยากล่องยาปึ๊บกระสุนปึ๊บ อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอกูคุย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 ทำไมทำไมยิงใครยิงใคร ยิงใคร วิ่งมาดิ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 โถ มามา พกก็เฟี้ยวได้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  พกก็เฟี้ยวได้ชิบหายแล้ว พกก็เฟี้ยวพกก็เฟี้ยวได้ ค้างกับเพื่อนค้างกับเพื่อนค้างกับเพื่อน อุ้ยชิบหายแล้ว เออ โอ้โหย เอ้ยเอ้ยไม่น่าเลยม็อบหืม มาดิมา มาดิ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 มา โธ่ โธ่ จะยิงพี่เหรอน้อง หมอแป๊บนึงเสือโดนไว้เสือโดน กระทะยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่โคตรเฟี้ยว อันนี้ดีกว่าเฟี้ยวกว่าเยอะ ไปกลับ วิ่งขับเข้าบ้านขับเข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ยเจอใครวะ โธ่ เฮ้ยลืมเก็บ เฮ้ยเร็วเราเก็บก่อน นี่ใส่แม็ก อ๋ออย่ายิงกูอย่ายิงกู มาดิมา มาดิมาดิเพื่อนมาดิ มาดิเพื่อน อีกแล้วมา โห เก็บศูนย์ก่อน สวย ปีนขึ้นเขาครับขึ้นเขา อืม ไอ้เรา เอ๊ะออกก่อนออกก่อน ชึบ หมอบครับหมอบครับหมอบ สายหมอบมาแล้วฟืบ วิ่งแล้ว airdrop ต้องเป็นของกู ต้องแอบแอบหลังบ้านก่อนเลย ปึ๊บ ปืนนี้ดีกว่าเฟี้ยวกว่าเยอะ แอบแอบกันแล้วกันเดี๋ยวแม่งซุ่มยิง ชุบ รถมาว่ะ อือหือ มาเด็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 มาดิมาดิมาดิ มาดิ ใครยิงกู ฮ่า แม่งมายิงกันอยู่อ่ะเฮ้ย เราไม่เสือกครับหมอบ จะขอคุณสี่ ยาโคตรเยอะ สวยครับ มอบมอบมอบ หืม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  มึงนะมึง เดี๋ยวเจอกู คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับผม
But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get